สวัสดีค่ะ ดิฉันอำพรจิตตะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ในวันนี้จะมาขับร้องเพลงเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกนักร้องเพื่อขับร้องเพลงศึกษานิเทศเพื่อนครู ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เคยเป็นครูดีครูเด่น เดี๋ยวนี้มาเป็นมาเป็นสนอสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อ สร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อ เราเป็นสนอด้วยความภูมิใจ เราเป็นสนอด้วยความภูมิใจ ไม่อยากเป็นผู้บริหารพระจิตวิญญาณของเราคือครู อาสาร่วมเดินเรียนรู้ อาสาร่วมเดินเรียนรู้ส่งเสริมคุณครูด้วยความเต็มใจส่งเสริมคุณครูด้วยความเต็มใจ เคยเป็นครูดีครูเด่นเดี๋ยวนี้มาเป็นมาเป็นสนอสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจ เราคือกัลยาณมิตรผู้ร่วมคิดร่วมแก้ปัญหา ประสบการณ์ความสัมพันธ์ล้ำค่า ประสบการณ์ความสัมพันธ์ล้ำค่าผู้นำวิชาพัฒนาเด็กไทยผู้นำวิชาพัฒนาเด็กไทย เคยเป็นครูดีครูเด่นเดี๋ยวนี้มาเป็นมาเป็นสนอสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจ ศึกษานิเทศผู้สร้างแรงใจยิ้มแย้มแจ่มใสรับได้ยิ้มสู้ อุทิศตนเพื่อคนชื่อครู อุทิศตนเพื่อคนชื่อครูเป้าหมายเราสู้สู้ด้วยหัวใจเป้าหมายเราสู้สู้ด้วยหัวใจ เคยเป็นครูดีครูเด่นเดี๋ยวนี้มาเป็นมาเป็นสนอสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจ เกิดมาเป็นโซ่ข้อกลางประสานทุกอย่างเพื่อจุดมุ่งหมายปัญหาอุปสรรคมากมายปัญหาอุปสรรคมากมายสำเร็จเสร็จได้ด้วยมือสอนอสำเร็จเสร็จได้ด้วยมือสอนอ เคยเป็นครูดีครูเด่นเดี๋ยวนี้มาเป็นมาเป็นสนอสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจเราเป็นสนอด้วยความภูมิใจ งานคือชีวิตศักดิ์ศรีทำหน้าที่ด้วยอุดมการณ์งานสำเร็จนั่นคือรางวัล งานสำเร็จนั่นคือรางวัลสามัคคีร่วมกันก้าวเดินต่อไปสามัคคีร่วมกันก้าวเดินต่อไป เคยเป็นครูดีครูเด่นเดี๋ยวนี้มาเป็นมาเป็นสน สร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเติมต่อเราเป็นสน ด้วยความภูมิใจเราเป็นสน ด้วยความภูมิใจ